คือผมก็ตั้งใจว่าเราจะพยายามหาทุนการศึกษาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
ที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสมาคมแม่บ้านตำรวจ นำโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคุณรัตนาพรศรีวลีพันธ์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาเยาวชน และต้องการส่งเสริมเยาวชน บุตรข้าราชการตำรวจ อันเปรียบเสมือนครอบครัวขนาดใหญ่ให้มีความเข้มแข็ง พร้อมเป็นส่วนหนึ่งที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นกำลังสำคัญของชาติ จึงมีการจัดทำโครงการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจและครอบครัวในหลาย ๆ ด้าน และในครั้งนี้ได้มีการจัดการมอบทุนการศึกษาบุตรข้าราชการตำรวจที่เรียนดี ระดับอุดมศึกษาและสายวิชาชีพ ทุนต่อเนื่องเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Try my best ค่ะ พยายามอย่างเต็มที่มากที่สุด
ขอให้ทุกคนที่มีความฝันให้กล้าที่จะฝันและก็กล้าที่จะทำ
ความขยันความหมั่นเพียรครับผม ทำให้ผมสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับ
หนูรู้สึกว่าความสำเร็จของหนูเนี่ยเป็นเหมือน reaction สำหรับการกระทำทั้งหมดที่หนูทำมาค่ะ
เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
แรงบันดาลใจของหนูค่ะก็คือภาพตัวหนูในอนาคตเองค่ะ เวลาคิดภาพตัวเองเนี่ยได้ใส่ชุดนักศึกษาของมหาลัยที่อยากเข้า ได้เรียนคณะที่อยากเข้าค่ะ มันก็อยากทำให้มันกลายเป็นจริงค่ะ ก็เลยอยากประสบความสำเร็จค่ะ
ผ่านที่ไหนก็ตามก็จะชอบดูบวกกับเราเป็นคนชอบวาดรูปด้วยก็เลยอยากจะเข้าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
แรงบันดาลใจของผมเกิดขึ้นตอนม ห้า ครับผม ตอนนั้นผม เริ่มรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองต่างๆ ไปค้นพบที่รัฐศาสตร์ครับผม
ตอนเด็กๆหนูอยากทำงานที่ต่างประเทศค่ะ อยากเรียนที่ต่างประเทศทำให้หนูเนี่ยต้องตั้งใจเรียนมากขึ้น ขยันมากขึ้น เพื่อที่วันหนึ่งจะได้ทำตามฝันให้สำเร็จอะค่ะ
จริงๆ แล้วน้ำแข็งชอบที่จะอยู่กับน้องหมาน้องแมวตั้งแต่เด็กๆ ค่ะ ได้มีโอกาสเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ อาจารย์เป็นสัตวแพทย์สอน biology ค่ะ ซึ่งเป็นตัวจุดประกายความอยากเป็นสัตวแพทย์ในตัวน้ำแข็งให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ตอนที่ประกาศผลนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกหายเหนื่อยค่ะ ที่แบบหน้าจอขึ้นมาเป็นคณะที่อยากเข้าค่ะ เป็นมหาลัยที่อยากเข้า
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับปลื้มปิติมากเลยครับ จนพูดไม่ออกเลยครับผม
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมากๆ รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ เลยกับระยะเวลาที่เรารอคอยตลอด สอง ปีในการอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
แล้วก็คีย์ที่สำคัญก็คือขยันสม่ำเสมอค่ะ อดทนแล้วก็มีวินัยกับตัวเองค่ะ
มั่นใจว่าเราทำได้ค่ะ พอเรามั่นใจแล้วเราก็ต้องเต็มที่กับมัน ทำมันให้ดีที่สุด แล้วก็สุดท้ายเราก็จะทำได้
ได้รับความสนับสนุนจากครอบครัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะแบบเคารพในการตัดสินใจของหนูค่ะ ให้คำแนะนำไม่ว่าหนูจะสนใจอะไร หรือว่าอยากทำอะไรนะคะ พ่อแม่ก็จะสนับสนุนเสมอค่ะ
ครอบครัวค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ support ทั้งทางด้านการเงิน เวลา แล้วก็กำลังใจค่ะ
ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ครับผม ครูบาอาจารย์เพื่อนๆครับผม
เราสามารถเลี้ยงดูลูก ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาหวัง ก็ถือเป็นความภูมิใจสำหรับ วงตระกูล ครอบครัว
ก็รู้สึก ภูมิใจและก็ดีใจ กับลูกนะครับที่เขาประสบความสำเร็จ
เขาเป็นเด็กเรียนไม่เก่งค่ะ แต่ด้วยความขยันของเขาเองทำให้เขาประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน ทำให้ภูมิใจในตัวลูกคนนี้มากเลยค่ะ
ภูมิใจในตัวเขาค่ะ เขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ ดีใจที่เขาค้นพบตัวเองเร็วค่ะ แล้วก็เขามีการวางแผนอนาคตของเขาไว้เลยค่ะ ว่าเขาอยากเรียนสัตวแพทย์
ทุนนี้ ผมขอเรียกว่าเป็นทุนที่เยี่ยมยอด สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ครอบครัวที่ ยังติดขัดอยู่
ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ เพราะเป็นการช่วยเหลือครอบครัวและก็น้องๆของลูกๆของข้าราชการตำรวจ ซึ่งมีรายได้น้อยที่จะได้เป็นแรงผลักดันให้เขามีกำลังใจในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ หรือทำให้เขาประสบความสำเร็จเพื่อเป็นกำลังที่ดีของชาติบ้านเมืองต่อไป
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ สมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ ที่ มีโครงการมอบทุนการศึกษาต่อเนื่องในครั้งนี้ค่ะ เป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะสำหรับ การลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะคะ
ลำพังเงินเดือนข้าราชการตำรวจบางครั้ง ก็ อาจจะน้อยนิดไม่สามารถ หาหรือส่งเสีย บุตรหลานได้มี สมาคมแม่บ้านตำรวจ คิดริเริ่มทำทุนจำนวนนี้มานับว่าเป็นบุญคุณและ ได้ช่วยเหลือ ครอบครัวข้าราชการตำรวจทั่วประเทศขอบคุณครับ